สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับสมัยแกงหน่อไม้กินเที่ยง จากที่เราต้มไว้เมื่อคลิปก่อนนะครับมื้อนี้ก็ ไม่ไอ้ยี่นางใส่แล้วอยู่ในหม้อ นะ เอาข้างเลยแกงแบบบ้านๆเฮา นะ แล้วก็อ่าใส่ข้าวเบือบัดนี้ ข้าวเบือตำใส่กับมะเผ็ดครับเอาลงไปเลย เอาล้างก้นครก เอาหน่อไม้ลง แล้วก็เอาฝาหม้อปิดไว้ก่อนนะครับถ้ามันเดือดเราค่อยปรุง ต้องคอยคนเรื่อยๆด้วยครับ เดี๋ยวข้าวเบือมันจะติดก้นหม้อ อ่ะเริ่มได้ที่ครับก็เริ่มปรุงกันเลย อ่ะแล้วผมใส่รสดีนะครับเพื่อปรุงรส น้ำปลาแดกครับ ใส่เลย สักสามทัพพี แล้วก็ขลนขลน แต่ระวังข้าวเบื่อติดก้นหม้อเด้อครับ นี่ก็อยากติดละ ต่อไปผงนัวพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็ซิมเบิ่ง มันก็เริ่มผดเลยพี่น้อง เลยกัน แล้วเอาผักเหมือดลง ลูกโดดพี่น้อง แกงบ้านๆของเรา พอผักเมือดเราใกล้สุกเราค่อยเอาผักสะแงงลง ปิดฝาไว้จักหน่อยก่อนเด้อครับ โอ้เสียงพดพี่น้อง พอได้ที่ครับเอาผักสะแงงลงครับ แล้วก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยครับบัดนี้เตรียมตัวรับประทาน สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับพ่อกับบ่าวเอกเลยนะครับเรามากินแกงหน่อไม้ เพิ่งแกงเสร็จ เรามากินข้าวเที่ยงนำกัน ข้าวก็บ่ยาก อืม เสียดายแต่บุยพัก ห่างหายไปนานพี่น้อง บ่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปครับ คลิปก่อนหน้านะครับที่ว่าเขาไปหาหน่อไม้นะครับต้มหน่อไม้นะครับแบตโทรศัพท์เบิดครับ มันเลยตัดไปเลย มื้อนี้ก็เลยมาเอ็ดคลิปต่อนะว่าเขาแกงแล้วกินกันครับ อืม เบิ่งนะครับ แกงบ้านๆของเรา แกงหน่อไม้มันฮ้อน <coughs> สั่งเมาเลยพี่น้องเอ้ย ขับมันยัง อืม ผักเหมือนกับผักมะอื้อครับเอาข้างเฮือน เด็กการ มันอยู่น้อย มากินข้าวเที่ยงนำกัน เดือนบัดใหญ่ ของหมัก โอ้พี่น้องเอ้ยแทงขี้มูกน้ำตา ขอเอาเสือเสร็จนะครับ หาทิชชู่บ่เห็น บ่ไหวแล้วพี่น้อง งั้นครับ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปกันกินแกงหน่อไม้เพียงนี้นะครับ บ่ไหวแล้ว ก่อนจากกันมื้อนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมกดติดตามให้แหน่เด้อครับ ผู้ติดตามจะได้ฮอดพันหั้นนะ ช่วยกันแหน่เด้อครับพี่น้อง งั้นมื้อนี้ก็ไว้พบไว้พ้อกันใหม่เนาะครับ สวัสดีครับ